เฮ้ย เฮ้ย เป็นผู้ชายไม่ช่วยทำนุบำรุงแผ่นดินแล้วมาทอดถอนใจทำไมเนี่ยช่างไร้สาระสิ้นดี เล่าปี่เมื่อได้ยินประโยคนี้จึงหันหลังกลับไป อย่างต้นเสียงที่พูด เขาก็ได้พบกับชายผู้หนึ่ง สูงประมาณห้าศอก หัวเขาใหญ่เหมือนเสือ ดวงตากลมโต คางก็พองโต เสียงดังอสุนีบาต กริยาเหมือนม้าควบ เล่าปี่มองเห็นบุคคลผู้นี้ลักษณะประหลาด แต่ประหลาดในทางที่ดีนะ จึงถามชื่อแซ่ไป บุรุษผู้นั้นก็ตอบมาด้วยเสียงอันดังว่า ข้าชื่อเตียวหุยเอ็กเต็กบ้านอยู่ที่เนี่ยแหละต้นกวน เขาก็บอกว่า เห็นท่านดูหนังสือที่เขาปิดประกาศไว้แล้วมาทอดถอนใจแทนที่จะช่วยกัน บำรุงรักษาบ้านเมืองกลับมาถอนใจแบบนี้ ท่านเป็นคนยังไงกันแน่ เล่าปี่ก็ถอนใจอีกครั้งหนึ่ง <laughs> แล้วก็บอกว่า ฉันเนี่ยที่ถอนใจอ่ะเพราะว่าอับจนหนทางต่างหากประมาณว่า เขาอ่ะอยากจะไปช่วยเหลือบ้านเมืองแต่เขาอ่ะเป็นแค่คนทอเสื่อขายไม่มีกำลังทรัพย์ไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วจะไปสู้อะไรได้ จะรวบรวมผู้คนไปสู้ยังไงนะ เขาก็บอกเขาก็ได้เปิดเผยว่าเขาอ่ะ เป็นเชื้อพระเจ้าฮั่นเก่งเต้นะครับเป็นเชื้อพระวงศ์ฮั่นแต่อับจนนะครับ ก็เหมือนกับว่าเขาอ่ะ มีแบรนด์นะแต่ว่าไม่ถูกการสนับสนุน ที่เพียงพอเตียวหุยก็บอกว่า อ้าวถ้าคิดแบบนี้ก็คิดเหมือนเราเลย เราก็อยากจะไปอาสาแผ่นดินเหมือนกัน เมื่อใจตรงกันแบบนี้เรามาร่วมมือกันดีกว่านะครับ เตียวหุยเขาก็เลยเป็นนายทุนนะครับคนแรกของเล่าปี่นะ เพราะเตียวหุยเนี่ยเขา มีอาชีพแบบค้าขายนะเป็นพ่อค้านะ แต่งตัวก็ดีเลยนะครับมีทั้งร้านขายหมูร้านขายเหล้านะ แล้วก็มีไร่นามากมายคือเตียวหุยเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะแบบว่าสละทรัพย์ตรงนั้นมาเพื่อช่วยบ้านเมืองนะ ตรงนี้เนี่ยก็คือถ้าเราจะมองก็คืออาจจะมองว่าเขาอาจจะแปลงสินทรัพย์ที่มีอยู่เนี่ยให้เป็นอำนาจขึ้นมาก็ได้นะเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยเป็นสมัยที่ทุกคนก็ต่างอยากจะเป็นใหญ่นะ แล้วเมื่อมีโอกาสแบบนี้มาเนี่ย นะ เขาก็คงอยากจะคว้ากันไว้นะ ยิ่งยิ่งเล่าปี่เนี่ยก็คงจะพื้นฐานลึกๆกับผมว่าเล่าปี่เนี่ยน่าจะแบบว่า ทะเยอทะยานสูงนะ แต่อาจจะมีชั้นเชิงเยอะหน่อยอะไรเงี้ย นะ ทีนี้ทั้งสองคนเมื่อคุยกันถูกคอแล้วมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน เขาก็เลยไปจบกันที่ร้านเหล้านะครับไปกงเหล้ากันเพื่อปรึกษาหารือนะครับวางแผนต่อไปว่าจะทำไงต่อเพราะว่ามาถูกทางนี่คนหนึ่งทั้งสองคนก็คืออยากช่วยแผ่นดินนะช่วยบ้านเมืองนะ มีมีคนมาช่วยเนี่ยก็ก็ดีใช่ไหมแล้ว เตียวหุยเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าแบบว่าถูกชะตากับเล่าปี่มากนะโดยเฉพาะยิ่งรู้ว่าเล่าปี่เป็นเชื้อพงเนี่ยเขาก็ยิ่งแบบว่าแบบ ชอบเล่าปี่ขึ้นมากมายอะไรเงี้ยใช่ไหม พอเขาไปกินเหล้ากันใช่ไหม นะครับ พันก็มีผู้ชายคนหนึ่งสูงสูงกว่าเตียวหุยอีกนะครับ เตียวหุยสูงห้าศอกคนที่สูงประมาณหกศอก หนวดยาวมากนะ หน้าแดงเหมือนผลพุทราเลย ปากก็แดงคิ้วเหมือนตัวไหมนะครับ คือเป็นแบบคนที่มีแบบว่าราศีจับแบบออร่าพุ่งออกมาเลยนะครับเล่าปี่เห็นนะครับเล่าปี่ก็เลยชวนมานั่งกินเหล้าด้วย อ้าวเป็นว่าทั้งสามคนเนี่ย มีจุดหมายเดียวกันนะก็คืออยากจะช่วยช่วยบ้านเมืองเนี่ยช่วยปราบโจรพวกผ้าเหลือง นะเพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยใช่ไหมคือ มันก็มีคนอยู่สองกลุ่มนะ คือกลุ่มหนึ่งก็คือเห็นประกาศนี้แล้วก็เฉยๆใช่ไหม ก็ไม่เป็นก็เห็นแล้วก็เห็นอะไรเงี้ยก็ทำมาหากินใช้ชีวิตต่อไป ใครจะมาเป็นโจรใครจะมาอะไรก็ไม่สนใจกับอีกคนหนึ่งมองเห็นเป็นโอกาสไงเห็นตัวนี้เป็นโอกาสที่จะทำให้ตัวเองอ่ะ แบบถีบตัวเองขึ้นมาจาก ชนชั้นสามัญให้ขึ้นมามีอำนาจเป็นขุนนขุนนางอะไรได้แล้วโอกาสนี้มาถึงแล้วไง นะครับก็คือสามคนเนี้ยอยู่ในกลุ่มหลังนะ คนล่าสุดที่เข้ามาเนี่ยที่ตัวสูงใหญ่เขามีชื่อว่ากวนอูอีกชื่อหนึ่งก็คือหุนเตียงนะบ้านเขาอยู่ที่เมืองฮอตังไกเหลียงนะครับหรือสั้นๆว่าเมืองไกเหลียงอะไรเงี้ย เหมือนกับว่ามันมีโจรอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไปฆ่าฆ่าคนนั้นน่ะฆ่าคนที่ที่แบบว่าเป็นพวกโจรข่มเหงคนอื่นน่ะฆ่าเสร็จปุ๊บแต่การฆ่าคนมันก็ผิดกฎหมายใช่ไหมเขาก็เลยต้องหนีทางการมาก็หนีมาเรื่อยๆจนมาที่เมืองต้นกล้วนเนี่ยแหละแล้วก็มาเจอสองคนนี้นะครับ ทั้งสองคุยกันอย่างถูกคอนะสุดท้ายก็ชวนกันไปที่บ้านเตียวหุยกัน แล้วเขาก็รู้สึกว่าการทำการใหญ่แบบเนี้ยในเมื่อเรามีจุดหมายเดียวกันแล้วอะแล้วเราคุยกันถูกคอแบบเนี้ยเรามาสาบานเป็นพี่น้องกันเถอะนะก็เลยเกิดขึ้น เกิดการสาบานที่สวนท้อของบ้านเตียวหุยขึ้นนะตอนนั้นดอกท้อกำลังบานเลยนะครับอันนี้คือพูดถึงตามวรรณกรรมนะคือถ้าตามประวัติศาสตร์ตามอะไรก็คืออันนี้คือไม่ไม่ใช่นะคือไม่พูดถึงประวัติศาสตร์เลยนะการที่ผมเล่าเนี่ยคือผมเล่าเรื่องของวรรณกรรมนะครับวรรณกรรมนวนิยายนิยายอะไรพวกเนี้ย ก็คือมันเป็นแบบนี้นะคือไอ้พวกประวัติศาสตร์นี่อย่ามาเถียงไปไกลๆเลย นะครับเขาก็สาบานกันที่สวนดอกดอกดอกท้อใช่ไหมดอกท้อบานสะพรั่งสาบานกันนะครับ โดยให้เล่าปี่เป็นพี่ใหญ่นะตามอายุแล้ว กวนอูเป็นพี่รองพี่สองส่วนเตียวหุยเป็นน้องเล็กน้องสามนะครับเสร็จแล้วเขาก็ เหมือนกับว่าเหมือนกับว่า เปิด เปิดสมัครรับผู้คนเข้ามาอะไรเงี้ย เกณฑ์ชาวบ้านเข้ามาเป็นคนจำนวนประมาณสัก สามสี่ร้อยคนนะ เกณฑ์เป็นทหารแบบเป็นกองกำลังย่อมๆมานะ ทีนี้เขาก็ได้เหล็กมาใช่ไหม ได้เหล็กมาจำนวนหนึ่งนะครับ เล่าปี่ก็เอาไปตีเป็นเป็นดาบคู่นะครับกวนอูก็ตีเป็นง้าวมังกรเขียว ส่วนเตียวหุยก็ตีเป็นทวน ถ้าเราเห็นในในหนังอะทวนของเตียวหุยเป็นแบบเหมือนกับเป็นงองอหยักๆอะไรเงี้ยเป็นแบบโค้งๆเหมือนงูเลื้อยอะไรเงี้ยครับ ส่วน ง้าวกวนอูเป็นง้าวมังกรเขียวจันเสี้ยว ซึ่งดูแบบทรงพลังอานุภาพมาก คือละกวนอูได้ใช้จนวันตายเลยนะง้าวตัวนี้แล้วเขาก็ได้พบกับพ่อค้ามานะก็เลยได้มาได้อะไรอีกคือเหมือนว่ามันเป็นช่วงช่วงก่อตั้งเหมือนกับก่อตั้งบริษัทใหม่ๆ เอส เอ็ม อี อ่ะเขาก็จะมีคนเข้ามานะครับมีนายทุนเล็กนายทุนใหญ่อะไรเข้ามา มีคนอะไรเข้ามาแล้วพนักงานพนักงานอะไรเงี้ยจนได้กองกำลังมามาส่วนหนึ่งเขาก็เลย นะครับไปหาเล่าเอียนนะครับที่เป็นเจ้าเมืองที่ติดประกาศอะนะครับ กองกำลังเล่าปี่ก็มีประมาณห้าร้อยคนแล้วนะ เล่าเอียน เล่าเอียนเห็นเล่าปี่ก็ถูกชะตาอีกแซ่เล่าเหมือนกันไปเชื่อพ่อเหมือนกันแล้วเล่าปี่เขาก็เป็นคนที่แบบว่ามีเขาเรียกว่ามีอะไรมีเสน่ห์มี มีออร่าออกมานะเล่าเอียนก็เลยรับเล่าปี่เป็นหลานชายอีกนะเห็นไหมโหคือพอโดนคนเมื่อก่อนนี้ทอเสือทอรองเท้าขายนะ ไม่มีใครสนใจพอ ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมีคนนะครับ มันก็ออร่ามันมานะครับออร่ามันมาเมื่อถึงเวลาออร่ามันจะมาเองอะไรเงี้ยนะแต่เราต้องคว้าคว้าโอกาสที่มาด้วยนะ ไปนั่งสานรองเท้า ทั้งวันก็ไม่มีใครมายุ่งอะไรแบบนี้นะ โอเค อยู่แล้วเขากองกำลังเล่าปี่ก็อยู่กับเล่าเอียนนะมาสักพักหนึ่งนะแล้วก็ มีเหตุเกิดขึ้นมาแล้วก็คือโจรพวกผ้าเหลืองอ่ะซึ่งมีทหารเอกคนหนึ่ง ชื่อเทียอ้วนเจี้ยคุมกำลังมาประมาณห้าหมื่น เล่าปี่มีห้าร้อยนะแต่ว่าเล่าเอียนเนี่ยก็น่าจะมีกำลังสักสักส่วนหนึ่งแหละ ไอ้เทียอ้วนเจี้ยเนี่ยมันคุมกำลังมาห้าหมื่นนะยกเข้ามาที่ชายแดนต้นก้วนแล้ว อ้าวมาแล้วสิโอกาสมาแล้วเล่าเอียนจึงสั่งให้ลูกน้องอ่ะเจ้าเจ้งอ่ะให้ไปพาตัวเล่าปี่ มาเร็ว ก็คือให้คุมพลห้าร้อยยกออกไปเล่าปี่ก็จัดทัพนะห้าร้อยคนแล้วก็ พากวนอูเตียวหุยออกไปด้วยนะครับไปจับโจรทีนี้ไอ้โจรไอ้เทียอ้วนเจี้ยนมันก็อาจจะเป็น เป็นโจรที่แบบว่าไม่ค่อยเก่งอะไรเท่าไหร่นะ มีห้าหมื่นจริงแต่ว่าก็เจอเล่าปี่กวนอูเตียวหุยเข้าไปอ่ะนะ ก็ เหมือนกับว่าใช้แบบกลยุทธ์นะมีการตั้งค่ายมีการใช้กลยุทธ์อะไรเงี้ย เล่าปี่ออกไปข้างหน้าทางขวาก็เป็นกวนอูซ้ายเตียวหุยมีสามพี่น้องรบรบพร้อมกันเลยนะรบพุ่งออกไป นะ สุดท้ายเตียวหุยก็ใช้เพลงทวนเนี่ย แทงไอ้ทหารเอกนะครับของมันตายนะครับไอ้ไอ้ตัวแม่ทัพเนี่ยไอ้เทียอ้วนจี้ที่เป็นเป็นตัวตัวหลักเนี่ยมันก็โมโหมันก็โกรธมันก็เลยออกมาใช่ไหมถือง้าวมานะจะมาสู้เตียวหุยกวนอูบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เตียวหุย เอ็งฆ่าไปแล้วคนหนึ่งอันนี้ฉันเอง กวนอูก็ขับม้าออกมา ผ่านหน้าเตียวหุยไปจ่อมารบนะไอ้เทียอ้วนจี้เนี่ยเห็นกวนอูออกมา ตกใจนะครับหูคนอะไรแบบว่าร่างกายสูงใหญ่แล้วก็แบบมี มีแบบพลังพุ่งออกมาเลยอ่ะพุ่งพุ่งแบบเข้าใส่มาเลยคือตัวยังไม่ถึงเลยนะแบบแต่ตกใจแล้วอ่ะคือแบบออร่าพลังความเก่งมันออกมามันก็เบ่งรัศมีออกมา กวนอูก็เอาง้าวฟันเทียอ้วนจี้ฟุบ ทีเดียวอ่ะตัวขาดสองท่อนเลยไอ้โจรที่เหลือที่ไม่เห็นห้าหมื่นเห็นน่ะหัวหน้ามันตายแบบนั้นแหละมันก็หนีเลย <laughs> มันอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้มันหนีหมดเลยครับ คือ ห้าร้อยชนะห้าหมื่นโอ้โหเพราะว่าการที่ต่อสู้ในสมัยก่อนสงครามอะไรพวกเนี้ย เขาก็ไม่ได้แบบว่าเอาแบบคนมาเรียงหน้ากระดานกันแล้วก็เข้ามาซัดกันอย่างนี้นะเพราะว่าเพราะว่ามัน คือมันก็เขาจะพยายามเอาตัวหัวหน้ามาสู้กันเนี่ยที่ผมได้อ่านเรื่องสามก๊กมาจนจบนะตามศึกต่างๆอะไรพวกเนี้ยก็คือเขาจะเอาตัวหัวหน้าศึกหลายศึกก็จะเอาตัวหัวหน้ามาสู้กันถ้าหัวหน้าแพ้ ก็คือแพ้นะ คือไม่ใช่ว่า หัวหน้าแพ้ปุ๊บไอ้ลูกน้องมันก็จะมามามาลุมมาอะไรอย่างนี้ มันมันมันไม่ใช่ไงหมายความว่าเขา คือเขาจะพยายามประมาณว่า ไอ้พวกทหารทหารที่เป็นพลทหารเนี่ย จะไม่เอามาแบบ ตายแบบ ตายแบบพร่ำเพรื่ออะไรเงี้ยมันก็คือถ้าถ้าหัวหน้าแพ้ก็คือจบ แต่ยกเว้นการที่จะไปบุกเมืองอะไรเงี้ยนะที่ต้องใช้พลทหารเนี่ยบุกปีนเมืองอะไรเข้าไปอะไรเงี้ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าแบบเป็นสมรภูมิที่แบบมาประจันหน้ากันตรงกลางอะไรเงี้ยนะส่วนใหญ่เขาจะส่วนใหญ่เขาจะเอานายพลเอา พวกตัวเป้งๆมาสู้กันประมาณนี้ เดี๋ยวฟังต่อไปก็จะมีหลายศึกเลยนะที่จะเป็นแบบนี้นะครับ เล่าเอียนพอรู้ข่าวก็โอ้โหดีใจนะเออได้เล่าปี่มาช่วยโอ้โหกองกำลังเล่าปี่นี่แข็งแกร่งมากก็ให้บำเหน็จ ลงรางวัลทหารไปนะครับแต่ตอนนี้เล่าปี่ก็คือยังยังยังเป็นแค่แบบว่า ยังไม่ได้บรรจุอะไรนะก็คือเป็น แค่กองกำลังแบบชาวบ้านนะที่ที่มาช่วยเล่าเล่าเอียนเฉยๆประมาณเนี้ยยังไม่ พอกลับเข้าเมืองแล้วนะพักผ่อนพักผ่อนอะไรนะครับรุ่งเช้านะครับก็มีคนถือหนังสือมาให้ที่เมืองเจียงจิ๋วอีกนะครับ ไม่ใช่ พอพอเขาไปพักผ่อนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมรุ่งเช้าอ่ะ ก็มีคนถือหนังสือนะครับ มาถึงที่เมืองตุ้นก้วนอีกว่าตอนเนี้ยมีโจรพกผ้าเหลืองเนี่ยมันย้อมมันมาล้อมเมืองเจียงจิ๋วเอาไว้นะขอให้ทัพของเมืองตุ้นก้วนไปช่วยคือเหมือนกับช่วงเนี้ยไอ้พวกพวกผ้าเหลืองเนี่ยมันกระจายกำลังไปนะครับบุกไปเมืองต่างๆตามพวกหัวเมืองอะไรพวกเนี้ยจะยึดเมืองอะไรพวกเนี้ยต่างๆกันทั่วเลยนะ ตอนนี้ก็คือเจ้าเมืองต่างๆเนี่ยก็ที่ ต้องเกณฑ์ทหารเกณฑ์คนอาสาสมัครอะไรมาช่วยกันสู้รบอะไรเงี้ย อ่ะเฉิงจิ๋วโดนล้อมยังไงดีเล่าเอียนก็ไปไปหาเล่าปี่ปรึกษากับเล่าปี่อีกนะ เล่าปี่ก็คือเหมือนกับเล่าเอียนนี่เขาก็น่าจะแก่แล้วแหละแล้วก็เหมือนกับว่า แค่เป็นเจ้าเมืองที่คอยดูแลคอย แบบ ปกครองอ่ะแต่อาจจะไม่ได้แบบมีความสามารถทางด้านของการรบอะไรพวกเนี้ย ทีนี้พอได้เล่าปี่มาก็เลยเออโอเคอะไรเงี้ยเขาก็เลย เล่าปี่บอกว่าเล่าปี่กับน้องๆทั้งสองอีกสองคนเนี่ยจะอาสาไปไปช่วยเมืองเจียงจิ๋วเองนะครับ ทีนี้เล่าเอียนก็โอเคเล่าปี่มีกำลังห้าร้อยใช่ไหมทีนี้เล่าเอียนบอกว่าเอองั้นเดี๋ยวให้ลูกน้องของของเขาอ่ะชื่อเจ้าเจ้งอ่ะคุมทหารห้าพันยกไปกับเล่าปี่ด้วยทีเล่าปี่ก็ไปกับทหารห้าพันนี่แหละ นะ พอไปถึงที่เมืองเฉิงจิ๋ว พวกโจรเห็นกองทัพ ของเล่าปี่กับเจ้าเจ้งมา มันก็ออกมาตีนะ แม่ทัพของไอ้พวกพวกผู้เหลือเนี่ยจะมีเยอะกว่านะแต่เนื่องด้วยกองทัพของเล่าปี่เนี่ยเขามีการวางกลยุทธ์นะเขาก็เลยเอาชนะนะครับพวกโจร ที่เมืองเฉิงจิ๋วมาได้ ทีนี้พอชนะโจรที่เฉิงจิ๋วแล้วเนี่ย นะก็ต้องยกทัพกลับไปที่เมือง ต้นกวนใช่ไหมแต่ทีนี้เล่าปี่เขาได้ข่าวว่าโลติดอ่ะ นะโลติดที่เป็นเพื่อนเขาอ่ะ ก็คือ กำลังสู้กับพวกกำลังจะสู้กับพวกเตียวก๊กอยู่นะอยู่ที่ ตำบลแบบเมืองอะไร เมืองกงกงจงอะไรเงี้ยนะ ทีนี้เขาก็เลยคิดว่า เออถ้าเรากลับไปต้นกวนเนี่ย เราก็ต้องเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ได้แบบว่าไปปราบโจรอะไรเมื่อไหร่ทีนี้ได้ข่าวแล้วไงว่าเออโจรมันอยู่ตรงนี้ แล้วเตียวก๊กด้วยเนี่ยก็เลยเออ จะไปช่วยโลติดนะ ก็เลยแยกย้ายกันเจ้าเจ้งก็พาทหารกลับไปนะครับ สี่พันห้าร้อย กลับไปที่เมืองต้นกวนส่วนเล่าปี่ก็เอาทหารห้าร้อยไปนะครับไปหาโลติดนะครับ ทีนี้พอไปหาโลติดโลติดเออก็ดีใจอะไรเงี้ยเออมีเพื่อนมาช่วยอะไรเงี้ย ไอเตียก๊กเนี่ย มันมี มันมี กองทัพอยู่ประมาณสิบห้าหมื่นนะ สิบห้าหมื่นนี้ก็แสนห้าเลยนะโห โลติดที่มีแค่แค่ห้าหมื่นเอง ไอ้เล่าปี่เนี่ยไม่ต้องนับก็คือห้าร้อยนะห้าร้อยไปบวกกับห้าหมื่นของโลติดก็คือก็ละลายไปก็ไม่ไม่ถือว่าไม่นับแล้วกันเนี่ย ห้าหมื่นกับสิบห้ากับแสนห้านะสามเท่า แต่ต้องเข้าใจก่อนนะว่า ทัพเตียวก๊กเนี่ยมันเป็นทหารมันเป็นชาวบ้านใช่ไหมที่คือมันยังไม่สุกงอมพอนะของเตียวก๊กเนี่ยมันถูกจับได้ซะก่อนนะครับ คือมันเนี่ยกำลังคือถ้ามีเวลาอีกนิดนึงนะมันน่าจะแบบว่าฝึกทหารฝึก ฝึกชาวบ้านให้เป็นทหารที่เก่งอะได้อะไรเงี้ย แล้วมันจะแข็งแกร่งกว่านี้แต่ที่มาโดนจับได้ซะก่อน โดนปราบซะก่อนมันก็เลยต้อง ไหนๆก็ไหนๆก็เลยต้องเอาทัพที่มีอยู่ มาสู้อะไรเงี้ยซึ่งถ้าสิบห้าหมื่นเนี่ยผมว่าก็ ไม่เท่าไหร่นะแต่ทีนี้พวกโลของโลติดของทางการอ่ะที่เป็นทหารอะไรเงี้ย พวกนี้ทหารอาชีพอะเขาก็แบบเป็นการฝึกมาอย่างดีใช่ป่ะ ห้าหมื่นเนี่ยผมว่าผมว่าสู้ได้นะครับเดี๋ยวมาดูต่อไปว่าเป็นยังไงนะ ทัพของโลติกับเตียวก็ก็มาตั้งค่ายไปชิดกันนะสู้เนี่ย แสนห้ากับห้าหมื่นสู้กันก็ยังไม่รู้แพ้รู้ชนะนะเห็นไหมเพราะว่า ถ้าถ้าถ้าแสนห้าของเตียวก๊กเก่งจริงอ่ะ ไม่น่าจะยากนะ แต่ทัพโลติแค่ห้าหมื่นอ่ะ ก็ยังยันเอาไว้ได้นะยังยังยันอยู่ยังยันได้อยู่ แต่ว่าโลติดนะครับเขาก็บอกกับเล่าปี่ว่าเออให้เล่าปี่ไปช่วยฮองฮูสงดีกว่านะกับจูฮีเขารบกับพวกเตียวโป้อยู่นะ เตียวโป้เตียวเหลียงอยู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวทั้งเตียวก๊กเนี่ยเดี๋ยวเขาดูเองอะไรเงี้ย เล่าปี่กับน้องๆนะครับกับทหารอีกหนึ่งพันนะครับก็ ยกทัพไปนะครับไปช่วยฮองฮูสงนะ ในระหว่างทางเนี่ยเขาก็ได้ไปเจอกับพวกเจอกับต่างโต๊ะเนี่ยนะเหมือนกับว่าต่างโต๊ะเขาแบบว่า ถูกโจรพวกผ้าเหลืองเนี่ย โจมตีอะไรเงี้ยเล่าปี่ก็ไปช่วยนะช่วยต่างโต๊ะได้แต่ทีนี้ต่างโต๊ะมันก็ได้ถามเล่าปี่นะว่าเออเป็นแบบขุนนางเป็นนายพลที่ไหนยศไหนเออทำไมเขาไม่ไม่คุ้นหน้าเงี้ยเล่าปี่บอกอ๋อเขาเป็นแค่สามัญชนอาสาสมัครมาช่วยเหลือ โอ้พอไอ้เตียวหุยเอ้พอไอ้ ต่างโต๊ะที่ดังนั้นนะต่างโต๊ะมัน ด่าใส่หรือว่าแบบประมาณกระจอกมาทำตนเสมอมันอะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่ามันแทนที่มันจะแบบว่า แทนที่มันจะแบบว่าขอบคุณหรืออะไรเงี้ยนะเออคนเรามันก็มีคนแบบนี้นะ มันก็ถือเจ้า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 อย่างอะไรเงี้ยแทนที่จะขอบคุณก็ไม่มีมีแต่แบบ ไปมองว่าคนแบบไม่เท่ากันหรืออะไรเงี้ย นิสัยมัน มันแบบนี้ไงนะเดี๋ยวก็ได้ฟังต่อไปว่ามันเป็นยังไงต่อนะครับ ในเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยก็ได้มีตัวละครสำคัญออกมาอีกตัวหนึ่งนะก็คือโจโฉนะ โจโฉเนี่ยเขาก็ได้ไป ติดตามนะครับตามป่าไปเตียวโป้อะไรเงี้ยนะ แล้วเล่าปี่ก็มาอยู่กับฮองสงกับจูฮีใช่ไหมก็รบกับพวกพวกผ้าเหลืองเนี่ยนะครับรบไปรบมานะครับจน ปราบปรามพวกโจรพวกผ้าเหลืองได้ ได้เยอะเหมือนกันนะ นะครับปราบปรามจนถึงจุดหนึ่งปราบปรามพวกพวกผ้าเหลืองอ่ะ ได้หมดเลยใช่ไหม สิ้นซากแล้ว นะครับไอ้พวกที่เป็นอาสาสมัครนะครับโลติดฮองอูสงจูฮีโจโฉอะไรพวกเนี้ยแล้วก็คนอื่นนะที่แบบเป็นอาสาสมัครหรือเป็น เป็นขุนนางอยู่แล้วแล้วก็ไปปราบโจรเนี่ยก็ได้รับปูนบำเหน็จนะครับได้ยศได้ศักดิ์อะไรกันเต็มไปหมดเลยนะ เพียงแต่ว่าเล่าปี่เนี่ย ที่เป็นอาสาสมัครตัวน้อยเนี่ย ก็ยังไม่ได้อะไรเลยนะเหมือนกับว่าที่ทำไปเนี่ยเปล่าประโยชน์อะไรเงี้ย ถึงให้จึงทำให้เล่าปี่เนี่ยรู้สึกเสียใจนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ฟังกันต่อไปนะครับ ว่า อี พี หน้าเนี่ยเล่าปี่เขาจะยังไงนะครับ เขาเสียใจแล้วนะครับที่เขา ออกมาช่วยเหลือเป็นอาสาสมัครแบบนี้นะครับจนพ่อผู้เหลือก็จบสิ้นไปแล้ว แต่เขาไม่ได้รับการปูนบำเหน็จอะไรเลยนะครับเขาจะเป็นยังไงต่อนะครับเดี๋ยวมาฟังกันตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ